สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ วันนี้ก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะ ตอนนี้เราอยู่กันในโซนโกดังสามนะคะ เป็นโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้นะคะมีรถมารีวิวให้ลูกค้าชมอีกแน่นอนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะรถที่หนูเล็กจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Honda City นะคะ ปี สองพันสิบแปด ตัว หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้บอกเลยว่าเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ จัดยอดกันได้เต็มๆล้นๆเลยนะ ลูกค้าสามารถออกรถกับหนูเล็กได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรเพียงแค่อาชีพของลูกค้ามีแหล่งที่มาตรวจสอบรายได้ได้ชัดเจนเท่านั้นพอค่ะ เอกสารครบพร้อมมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยนะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของการรีวิวคันนี้กันเลยนะคะอ่ามาเริ่มต้นเลยค่ะที่กระจังด้านหน้านะคะ City เนี่ยจุดเด่นของเขานะคะ รูปโฉมเขาจะทำออกมาแล้วดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะคะ เป็นรถเก๋งที่ถือได้ว่าน่าใช้งานอีกคันหนึ่งเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยตกแต่งด้วยตัวโครเมียมเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางลำแบบนี้นะคะ เลขทะเบียนที่ได้ไปคันนี้จะเป็น เจ็ดกไก่ดชดาหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด เลขทะเบียนสวยด้วยนะ ในส่วนของดวงไฟนะคะลูกค้า บอกก่อนนะ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะ เพียงแค่ล้างนะคะ แล้วก็รอการปรับสภาพเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือลูกค้าเห็นเป็นสภาพโครงสร้างเดิมๆเลยนะ ดวงไฟก็โอ้โหเป็นดวงไฟแบบ multi-reflector นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวโครเมียมเขาตกแต่งเข้ามานะคะ ถึงบริเวณเกือบจะสุดโคมไฟของเขาเลยนะคะ ด้านล่างนะคะเขาก็มีช่องลมนะคะ เป็นสีดำนะ แล้วก็โครเมียมด้านล่างเนี่ยเล่นลวดลายกับตัวรวงผึ้งออกมาได้ดูสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อนะคะ อันนี้ก็คือเป็นล้อ ล้อกระทะนะ มาจากโรงงานเลยนะคะน็อตห้ารูขอบสิบห้านิ้วนะคะสำหรับยางที่ลูกค้าได้ไปคันนี้จะเป็นยาง Bridgestone นะคะ ยาง Bridgestone นะคะ แล้วก็ สัปดาห์ยางเป็นสัปดาห์ที่แปด นะคะ สัปดาห์ที่แปดปียี่สิบนี่อ่ะชัดเจนแล้วนะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นในส่วนของรอยขี้โคลนรอยฝุ่น อันนี้ไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะ เดี๋ยวเรามีการทำความสะอาดให้ใหม่สวยเป๊ะแน่นอนก่อนออกไปนะคะ แล้วก็ตัวดอกยางของเขาก็ยังอยู่คมๆแบบนี้เลยนะ ในส่วนของตัวโช้คนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพ ถ้าเกิดเขาปรับสภาพให้เนี่ย เขาจะมีการแต่งแต้มป้ายสีให้ในส่วนของตัวโช้คให้ดูน่าใช้ยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่รักษาดูแลง่ายนะคะ ผ่านไปกี่ปีก็ไม่เก่านะคะ อ่ะตรงนี้เขาติดไฟเลี้ยวข้างแก้มมานะคะ แล้วก็ตัวกระจกก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะคะ ส่วนด้านล่างเขาก็ตัดสีดำเป็นทูโทนมาแบบนี้นะคะ คันนี้ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าท่านใดแจ้งว่ามาจากคลิปวิดีโอของหนูเล็กนะ รับไปเลยคิ้วกันสาดติดให้สี่บานเลยนะคะ แล้วก็มือจับมือเปิดประตูนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ในส่วนของรายละเอียดฝากระโปรงท้ายนะคะ part เดิมๆทั้งคันเลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายดวงไฟเป็น แอล อี ดี เต็มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คิ้วฝากระโปรงเขามีการตกแต่งด้วยตัวสีเงินแบบนี้นะคะ เงินเงาๆนะ ด้านล่างมาพร้อมกับไฟทับทิมให้นะคะ แล้วก็ตกแต่งนะคะ เป็นเหมือนรวงผึ้งสีดำนะคะ สวยงามนะคันนี้ขนาดยังไม่ได้มีการปรับสภาพเลยนะคะ แทบจะมองไม่เห็นริ้วรอยเลย เดี๋ยวเขาไปดูบริเวณภายในกันบ้างสำหรับภายในของคันนี้นะคะ ด้านนอกสีบรอนซ์ภายในเนี่ยคุมโทนดำนะคะ ทั้งคันเลยนะ สีดำทำให้เพิ่มความดุดันและที่สำคัญคือมันไม่ค่อยจะสกปรกนะคะ มองเห็นยากนะ ลูกค้าก็ดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของรายละเอียดฝาประตูนะคะ บานเดิมทั้งคันเลยนะ พวกจุดเม็ดอาร์คเนี่ยเรียงกันเรียงๆแบบนี้ จุดเม็ดอาร์คทำให้เรารู้ว่าฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถูกถอดไปทำสีอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้ลูกค้าอาจจะเห็นเป็นรอยคราบอย่างที่เรียนแจ้ง คันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็สภาพนี้นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะ เดี๋ยวพอทำความสะอาดปรับสภาพออกมาแล้วจะสวยงามมากๆเลยนะคะ ให้ดูกันที่ในส่วนของโครงสร้างเนาะ โครงสร้างเดิมทั้งคัน จุดแต้มสียังอยู่นะคะ หัวน็อตเดิมไม่หลวมไม่ขยับนะคะ นี่ คันนี้ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ Honda เนี่ยเขาโอ้โห จุดเด่นเขาเรื่องสมรรถนะนะคะ ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็รถเนี่ยเป็นทรงแบบดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยววัยรุ่นจะชอบกันนะคะ ในส่วนของ Honda นะ แต่คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเบาะผ้าไป เบาะผ้าดียังไง เบาะผ้าเวลาที่รถจอดในที่ตากแดดนะคะ ลูกค้ามันจะไม่อมความร้อนนะคะ ก็สามารถเข้าไปนั่งได้เลยสบายๆ คันนี้ได้เป็นเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้า แล้วก็ลักษณะของเบาะของเขาเนี่ยไม่มีรอยปริรอยแตกนะคะ เดินตะเข็บได้เนี่ยเนียบๆเลยนะ นี่คันนี้ได้เป็นพวงมาลัยนะคะ แบบสามก้านแบบนี้ไปมีแอร์แบ็กอยู่ตรงพวงมาลัยให้หนึ่งจุดนะคะ บริเวณคอนโซลด้านบนก็สีดำหมดเลยนะ มีปุ่มสำหรับปรับโหมด Eco นะคะสำหรับโหมดนี้ก็ช่วยประหยัดน้ำมันนะคะ ด้านนี้ก็เป็นตัวปรับกระจกพับปรับไฟฟ้านะ อ่า คันนี้ลูกค้าก็ได้จอนะคะ วิทยุนะคะ เล่นได้เป็นในในส่วนของโหมด เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์แบบ แมนนวลนะคะ ปรับได้สี่ระดับด้วยกันนะ ตรงนี้ก็มีช่องสำหรับเก็บแก้วน้ำนะคะ สองช่อง ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์แบบออโต้แบบนี้นะคะ สวยงามนะ ฐานเกียร์เขาก็ตกแต่งด้วย ตัวสีดำเงาๆแบบนี้เลยนะคะ มือเบรกเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีช่องสำหรับใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะ อีกสองช่องนะคะ ช่องเก็บคงเก็บของนะคะ มีให้พร้อมเลยนะอ่ะสำหรับคันนี้นะคะ ไมล์นะคะ อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ขออภัยค่ะ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาตั้งตั้งขายนะคะ อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะ สวยงามน่าใช้มากๆนะคะ ในส่วนของนี่ม่านบังแดดเขายังไม่ได้ถอดแกะเลยนะบ่งบอกถึงความใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านหลัง เบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังนะ บริเวณเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ความกว้างนะ ค่อนข้างที่จะกว้างใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็เพดานเนี่ย เล็กอ่าขออภัยค่ะ headroom นะ สูงโปร่งนะคะ แล้วก็ legroom ก็ยืดขาได้ยาวๆแบบนี้นะคะ อ่า สวยงามนะ รายละเอียดนะคะ พวกหัวน็อตบานพับก็รายละเอียดเดิมๆค่ะ ทั้งคันเลยนะคันนี้ มาถึงในส่วนช่องเก็บสัมภาระนะคะโหดูช่องเก็บสัมภาระของเขากว้างมากนะคะ ถ้าบรรจุเป็นกระเป๋าเดินทางนี้ได้ สี่ห้า ใบกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ พวก ยางอะไหล่มีให้นะคะ อุปกรณ์ถุงมือเครื่องมือแม่แรงเนี่ยมีให้นะ อันนี้เปิดมาลูกค้าอาจจะตกใจเพราะยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวก่อนหลังปรับสภาพเนี่ยโหรถออกมา น้องๆป้ายแดงเลยนะอ่ะให้ดูกันที่ในส่วนของโครงสร้างรายละเอียดหัวน็อตต่างๆนะคะ ฝากระโปรงท้ายเดิมแท้ทั้งคัน part เดิมๆนะคะ ไม่เคยถูกถอดไปทำสีนะ นี่ จุดเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมไม่กลับสีไม่เพี้ยนแน่นอน มาถึงองค์ประกอบสุดท้ายส่วนสุดท้ายของคันนี้ที่จะรีวิวนะคะ ก็เป็นในส่วนของห้องเครื่องนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรนะคะ เป็นตัวเครื่อง Honda i V Tech นะคะ เรียงแถวสี่สูบแบบนี้นะคะ บริเวณห้องเครื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วรอยเยิ้มของน้ำมันออกมาแต่อย่างใดเลยนะสำหรับคันนี้รองรับได้เป็น อี หนึ่งศูนย์ อี สองศูนย์ อี แปดห้า นะคะ รองรับหมดเลยนะ ลูกค้าเติมได้เลยตามใจชอบนะคะ แล้วแต่ความถูกความแพงของน้ำมันได้เลยนะอ่ะแล้วก็ในส่วนของจุด คิว ซี ต่างๆนะคะ เห็นกันชัดๆแบบนี้เหมือนเดิมนะคะน็อตแก้มซ้ายไม่หลวมไม่ขยับนะอ่ะน็อตฝากระโปรงนะคะ ไม่เคยถูกถอดมาทำสีนะคะคันนี้ฝากระโปรงเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ ตัวสติกเกอร์มอกนะคะ พวกแผ่นสติกเกอร์ใดๆเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมนะคะน็อตก็ เหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะอ่า ลูกค้าไล่ดูได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากเข้ามาดูรถด้วยตนเองนะคะ สามารถติดต่อหนูเล็กเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์นี้เลย ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 กด add ไลน์สอบถามรายละเอียดได้ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามกันก็ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ รายละเอียดตัวรถรถ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันสิบแปด ราคาตั้งขาย สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน เท่านั้น เลขไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ ลูกค้าท่านใดเครดิตดีฟรีกันไปได้กันไปเลยนะคะ จัดยอดได้เต็มๆล้นๆเลยนะสำหรับงวดผ่อนนะคะ หากเลือกผ่อนเป็น เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้น แต่หากลูกค้าเลือกเป็น แปดสิบสี่ งวดนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อหาหนูเล็กได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ แล้วแต่เซลล์แต่หากแจ้งว่ามาจากหนูเล็กนะคะ รับไปเลยคันนี้ให้คิ้วกันศาสตร์ไปเลย สี่ บาทนะคะ ไม่พอให้น้ำมันคันนี้ไปเลยเต็มๆถังนะคะ แต่ต้องแจ้งว่ามาจาก YouTube ของหนูเล็กนะอ่าสำหรับลูกค้านะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปของหนูเล็กในทุกๆวันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ